ในวัย 40 บวกเนี่ยนะวันนี้ 44 นะครับเผยเลย ผมก็ ไม่ได้อยากจะแก่ไปกว่านี้นะฮะ fine-tune มาหาเรียกว่าช่วงวัยที่สดใหม่เนี่ยทำได้ทุกคนแหละ เพียงแต่ว่าหนึ่งคุณก็ต้องสนใจที่จะทำมัน แล้วก็ความรู้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อครบ 2 อย่างแล้วก็ททททำทันที เมื่อก่อนเราก็ไปเลือกว่าไอ้กินหมูก็หมูอะไรก็ได้ ตอนนี้เรารู้แล้วต้องเป็นหมูที่ เขาเรียกว่าโปรไบโอติกใช่ไหมคือต้องมี การเลี้ยงที่ถูกต้องอาหารที่เขากิน เนื้อ มาจากวัวกินหญ้าไหม grass fed ไหม ไม่ใช่ว่าไปกินข้าวโพดไปกินสิ่งที่มันไม่ใช่ ในมุมมองของการหาอาหาร เราลง detail กับมัน
สามี
ผมค้นพบว่าร่างกายเราเนี่ยแหละครับ ก็คือจุลินทรีย์ที่เดินได้ เพราะว่าเอาจริงๆ 90% ของร่างกายเรามันคือจุลินทรีย์ สมัยก่อนผมก็อาจจะตรวจเลือดเหมือนที่ทุกคนตรวจ อยู่ๆวันหนึ่งก็บอกอ้าวของเสียในร่างกายมันตรวจได้ด้วย ก็เอามาตรวจดู Food Intolerance การตรวจเลือดอันนั้นก็บอกว่ามีโอ้โหเป็น 80 อย่างเงี้ยซึ่งมันเครียดนะ แต่พอโปรไบโอติกเข้ามาในชีวิตก็เลยค้นพบว่าการปรับสมดุลด้วยจุลินทรีย์ มันทำให้สามารถเอาชนะ ไอการพ่ายแพ้ต่ออาหารบางประเภทที่เขาคิดว่าเราไม่ควรกิน
ปกติเราไม่อยากกินอะไรเกินอยู่แล้ว พอมัน customize เฉพาะตัวเรา เราก็รู้สึกว่าเราได้สารที่มันพอดีกับตัวเรา ไม่ต้องไปทำอะไรเกินเกินขาดขาด
เคยไปยืนหน้า shelf ที่ขายพวกอาหารเสริมเยอะๆนะ แล้วก็มานั่งคิดดูโหมันโลกนี้มันทำออกมาขายเยอะจริงๆนะ แล้วไอ้ของที่เขาทำนับล้านล้านเม็ดล้านล้านกล่องเนี่ย มันจะมาตรงกับเราอันไหนบ้างล่ะ ถ้าตรวจแล้วแล้วรู้ว่าอะไรมันเหมาะกับเรา และเราเลือกเฉพาะตรงนั้น เราก็ไม่ต้องฉี่แพงไง
อื
ขอโทษที่ต้องใช้คำนี้นะ
ม
เพราะว่าร่างกายมันต้องขับออกนะอะไรที่มันเกินเนี่ยมันต้องขับออก
อืม อืม
นี่พอเรารู้ปริมาณว่าเราเอาเท่านี้เราต้องประเภทนี้มันถึงจะเหมาะกับเรา สุดยอดอะ